สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหญิงในช่อง Yaya Yinggg Winkk Winkk สวยได้ง่ายนิดเดียวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หญิงจะมีเคล็ดลับเทคนิควิธีคือทำยังไงให้ผิวขาวนวลเนียนแบบหญิงนะคะ เป็นเคล็ดลับไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ นี่เลยค่ะหญิงใช้อันนี้นะคะ EMVY and the White Delicious Whitening Body Lotion นะคะ มันมี อุดมไปด้วยวิสารสารสกัดแบบเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทรงพลังกันแดดด้วยทาบ่อยๆนะคะ ก็จะดีมากนะคะ เป็นสารกันแดดนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ หญิงก็จะ แกะแกะมานะคะ แล้วก็เนื้อครีมนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนื้อเนื้อสีขาวๆขุ่นๆนะคะ แล้วก็จะทาให้ดูนะคะทุกคน อันนี้นะคะ ยังไม่ได้ทาครีมอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวจะทาให้ดูนะคะ ข้างนี้กับข้างที่ยังไม่ได้ทานะคะ มันจะขาวนะคะ แล้วผิวมัน เอ่อครีมมันก็จะหอมนะคะ แล้วก็ เนื้อละมุนมากเลยนะคะ หอมมากเลย ข้างที่ทากับยังไม่ได้ทาเห็นไหมคะ ข้างที่ยังไม่ได้ทา ข้างที่ทาเห็นไหมคะ เห็นความแตกต่างไหมคะ ข้างที่ทามันก็จะขาวมากเลยนะคะ ขาวนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครใช้อันนี้ประจำนะคะ ผิวก็จะขาวกระจ่างใสนะคะ หาซื้อได้ที่แบบว่าวัตสันนะคะ ตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ แต่ปกติราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าเกิดใครซื้อที่วัตสันนะคะ จะมีโปรโมชั่นตลอด แล้วก็หาซื้อได้ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะคะ หรือใครไม่สะดวกนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ หรือไม่มีเวลาไปซื้อนะคะ สามารถจิ้มออนไลน์ไปที่ Shopee และ Lazada ได้เลยนะคะ ดีมากๆนะคะ เห็นไหมคะ เห็นความแตกต่างไหมคะ ข้างที่ยังไม่ได้ทา ข้างที่ทา วันนี้หญิงยังไม่ได้ทาครีมบำรุงเลยนะคะ มาเป็นครีมบำรุงครีมกันแดดด้วยนะคะ สามารถทาได้เช้าแล้วก็เย็นนะคะสองวัน หรือถ้าเกิดกลางวันนะคะ ใครออกออกแดดนะคะ ทาซ้ำได้ ไม่เหนอะหนะ ไม่เหนียวเหนอะหนะ คือแห้งซึมไปกับผิวเลยนะคะ ดีมากๆ แล้วกลิ่นหอม กลิ่นดอกไม้ด้วยค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ สนับสนุนให้ทุกคนไปซื้อไปตำกันนะคะ ก็ผิวก็จะมีการขาวกระจ่างใส อย่างใครผิวคล้ำมากๆนะคะ ก็ใช้เป็นประจำก็จะดีมากๆเลยนะคะ จนถึงตอนนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามแล้วก็ชมคลิปหญิงมาโดยตลอด เป็นกำลังใจให้หญิงได้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กระดิ่งติ๊งติ๊ง จะได้ไม่พลาดคลิปของหญิงนะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนมีข้อสงสัย หรือข้อเสนอแนะ หรืออยากให้หญิงทำคลิปอะไรเพิ่มก็ คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ กลับมาพบกับหญิงใหม่ได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย